พี่น้องสรุปแล้วออกจากดงกันน่ะได้เต็มตา พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเข้าดงเข้าป่ากัน ตอนประมาณเที่ยงๆ อากาศก็ครึมๆ ไปลุ้นกันครับว่าเฮาสิได้หยังกันแน่มื้อนี้ไปครับไป พี่น้องดอกแรกแหกหมานครับเห็ดไข่ บานแล้วเด้อพี่น้อง มันหลายมื้อละ ไปครับไปหาต่อกันไปอีก พี่น้องดอกที่สองที่สามตามมาเด้อครับเนี่ย มีห่างๆเลยพี่น้อง ไปหาต่อไปอีกครับ ครับพออีกแล้ว ดอกงาม ไปครับไป ย่างส่องหาเอาผุนดอกหนึ่งคือเถ่าเด้ เถ่าปันจากของนี่ โอ้ยดอกนี้มันเถ่าโพด พี่น้อง เอ้ยมันเถ่า นี่ดอกหนึ่งอยู่ในป่านี่ครับ โอ้ พี่น้องย่างมาตั้งไกลเติบมันจะมาพออีกดอกหนึ่ง พี่น้องเก็บสะสมไปทีละดอกละดอกเนาะเราเข้ามาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้ พี่น้องมื้อนี้สิพาไงโพ่น เห็ดปวกกำลังขึ้นพี่น้องใส่ละ นี่ ขึ้นนิดนึงนี่นี่นี่พี่น้องเนี่ย เมื่อมองมันแตกๆ นั่น นี่พี่น้องเบิ่งมันแตกจังซี่ แงะให้เบิ่งเป็นดอกเห็ด แป้วแงว นี่ หลายดอกเด้พี่น้องนี่ พุ่นอันหนึ่ง เอาพี่น้องขุดบัดนี้
ต้องมีอีกดิ
นี่ แงะก่อนพี่น้องอ่ะขุด ว่ามันต้องเกิดอีกเลยนี่ ขาเหียนแท้หั่น
เดี๋ยว
พี่น้องดอกหนึ่ง งามอยู่ดอกนี่ มันสองดอกกำลังตุนผู้บูอยู่เบื้องแน่ล่ะพี่น้อง งามงามงาม นี่พี่น้องเห็ดปวกแดงก็มีซ้ำนี่แหละมันบ่ดกเนาะ เดี๋ยวหาเคลียร์เบิ่งอีกเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกให้พ่อ น้องเบิ่งเห็ดปวกโอ้ยบ่แม่น <laughs> เห็ดมันปู มันนะครับหลาย มีทั้งสีชมพู อันนี้สีชมพูได้อพี่น้อง สีเหลืองก็มี นี่สีเหลืองเกิดปนกันไปพี่น้อง ทั้งสีเหลือง สีชมพูพุ้นน่ะหลายหลายพี่น้องเป็นป่าเป็นป่าอยู่พุ้นน่ะ พูนไปฮอดพุ้น บ่เก็บดอกมื้อหลังสิเก็บมื้อนี้มัน สิสวยมันสิค่ำ โอ้ยเพิ่นบ่อันซ่อนเห็ดมันปูพี่น้อง เบิ่ง ยังเก็บบ่ทันได้ดอกพี่น้องมันดอกบ่ทันใหญ่ เนี่ย เนี่ยล่ะ โอ้ย งามคัก จังทำมาเก็บยามเห็ดปวก กับเห็ดอันไข่หมดพี่น้องจะมาเล็มเห็ดมันปูเนาะ พี่น้องย่างไปย่างมาก็มาพ้อเห็ดปวกแดง นี่ครับ ขาเป็นตะปะยาวดอกมันคือขาใหญ่อยู่เถอะ นี่อีกสองดอก สามดอก
อุ้ย
มันสั่น มันจะไปจกเอาอีกอยู่ <coughs> พี่น้อง สวยงาม ได้หาไปอีกเข้า
ไปทางข่อยบ่
พี่น้องย่างวนไปวนมากับมาพ้อเห็ดปวกดอกเดียวเด้อเห็ดปวกน้ำฝนนี่ละ เอาเก็บ วนไปทางไหนบัดนี้ มาพี่น้องมาพ้อเห็ดปวกแดง ห้าดอกหกดอกพี่น้อง นี่ครับ <coughs> บานมาแล้ว สีมันคือใหม่แล้วคนพี่น้องคนเขาไม่ค่อยเห็นกันดอก ย่างกับตามย่างกับว่าเห็น
โอ้หักไป เอา
มีลูกมันพร้อม ถึงบ้านกับแข็งอยู่ที่พี่น้องยังแค่ดอกยังแข็งอยู่ พอฝนบ่ตกใส่ มาสองช่องนะพี่น้องช่องอีสานมอมอแม่แม่อีกช่องหนึ่ง รายงานตัวด่วน
สวัสดีค่ะ ช่องอีสานวินเทจ สวัสดี FC อีสานวินเทจจ้า
ไปหาต่อไปอีก เห็ดปวกหน่อยครับ ดอกกำลังงามเลยคุณนะ ลาที่พี่น้องทางคุณนะครับอักลากอยู่ นี่มันปู พี่น้องเห็ดปวกตาบใหญ่ ดอกบางใหญ่หนึ่งคุณดะ มาลีอยู่สี่คนมาเห็นเนาะ อุ้ย ดอกเท่ากระดงคือเพิ่นวานบ่ พี่น้องสรุปแล้วออกจากดงกระดงน่ะได้เต็มตา คุ้งห่วง ไปบ้านพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเมื่อบ้านฝนกับสิตก พบกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อ